ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ 25 ตุลาคม 2568 ข้าพระพุทธเจ้า ช่องภคินชาแนล สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสำคัญมากนะครับ พูดว่าเป็นกุญแจหรือเป็น key มาเลยนะ เกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องนักเตะ นะครับทีมชาติ ซึ่งผมเคยพูดถึงเรื่อง ทีมที่เป็นสโมสรกับทีมชาติมาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนติดตามช่องผมมาจะ คิดว่าได้รับฟัง คลิปนี้เป็นคลิปสำคัญนะครับ ผมไม่มีแรงจูงใจให้ท่านฟังนะ ผมไม่ได้เอาเรื่องเอราวันกาเรเย่นะครับมาติดทีมล่อง หรือมีอะไรเฮฮาที่แบบว่าให้ท่านปลื้มมาหลอกล่อให้ท่านฟังนะครับ แต่ถ้าคนไหนฟังไม่จบเนี่ยผมคิดว่าท่านจะ ขาดข้อมูลที่สำคัญไปนะครับ เราจะต้องนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ฟุตบอลไทยหรือสังคมไทยเนี่ยเดินหน้าไปได้เนี่ย เราต้องนะครับเสพข้อมูลนะครับ ที่มันไม่มีแรงจูงใจทางด้านความบันเทิงคือเราลดอัตราตัวตนเราบ้างนะครับ ฟังข้อมูลที่เราไม่เคยฟังบ้างนะครับ นักฟุตบอลเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทีมสมัครเล่นเนี่ย นะครับ ก็คือการฝึกนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปสู่ในระดับอาชีพครับ อันนี้คือปรัชญาของผมเลยนะ ใน Quaternity 4 ข้อ ส่วนนักฟุตบอลที่ขึ้นมาติด มันจะมี 2 ประเภทก็คือ ทีมอาชีพในประเภทที่เป็นสโมสร นะครับ แล้วก็ professional ที่เล่นอยู่กับทีมชาติชุดใหญ่ในแต่ละประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในระดับโลก นักเตะของทีมสโมสรกับทีมชาติมันต่างกันนะครับ นักเตะในทีมสโมสรเนี่ยสามารถซื้อหาดึงตัวมาได้ทั่วโลก ไม่จำกัดขอให้คุณมีตังค์ และเพดานครับว่ามีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ย สโมสรทุกสโมสรเนี่ยไม่จำกัด เหมือนพูดว่ามันต่อยมวยรุ่นเฮฟวีเวทเนี่ยคุณมีตังค์เยอะคุณซื้อมาเลย นะครับ ส่วนนักเตะที่เป็นนักเตะทีมชาติเนี่ย มันมีขีดจำกัดมันมีข้อจำกัดนะครับ เราไม่สามารถจะหาเอราวันเกเรเย่คนที่สองได้อีก ที่เล่นอยู่สโมสรลองหรือโอลิมปิกลียง นะครับ เราไม่สามารถจะหานิโคลัสมิเกลสัน ได้อีก เพราะอาจจะไม่มีนิโคลัสมิเกลสันที่มีคุณแม่เป็นชาวพิษณุโลก และมาเล่นทีมชาติไทยได้ เป็นคนที่สองที่เล่นอยู่ในเอเวอร์แบกบุนเดสลีกา2เราอาจจะหานักเตะอย่างพิลอตฟินบาวไม่ได้อีกที่มีคุณพ่อเป็นชาวโคราช มีคุณแม่เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเด็กไทยแท้ๆนะครับที่เล่น อยู่ในสโมสรเยาวชนคาสรูและติดทีมชาติเยอรมันชุดU20อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเพียงยกตัวอย่างนะท่านฟังผมให้ดีนะครับ ฟังผมให้ดีนะครับ แต่โค้ชเนี่ย เราสามารถหาโค้ชที่ดีเท่ากับอิชิหรือเก่งกว่าอิชิได้ในอนาคต นะครับ ถ้าท่านติดตามช่องผมมาตลอด ผมพูดมาเสมอนะครับว่าโค้ชอิชิเนี่ยเป็นคนเดียวที่จะพาทีมไทยไปฟุตบอลโลกได้ คนอื่นอย่าหวังเลยจะพาไปได้ ผมพูดในนาทีนั้นผมยังยืนยันถึงนาทีนี้ นะว่าโค้ชที่ผมมองเห็นในประเทศตอนนี้นะครับ ไม่มีใครนะ จะสามารถทำทีมสู้กับเอเชียระดับท็อปหรือระดับโลกได้ ดีเท่ากับอิชิ ผมยืนยันนะครับ ผมยังยืนยันถึงนาทีนี้ แต่สิ่งที่ทำให้อิชิถูกปลด เพราะหลายๆคนพูดเรื่อง timing คำว่า timing ของคุณเนี่ย นะครับ คุณมองว่าแพ้หรือชนะ คุณมองว่ากระแสสังคมเป็นยังไง กระแสกล่อมโลกอ่ะ กล่อมไม่เคลิ้มอ่ะ ชนะไต้หวันกำลังเฮอยู่ไปปลดแบบนี้มัน พูดง่ายๆมัน shot feel อ่ะ คำว่า shot feel คือดับอารมณ์ นะครับ คือ shot feel ไม่ชอบ เสียความรู้สึก เราจะต้องเอาอารมณ์มาอยู่ใต้เหตุผลนะครับ ท่านรู้ไหมครับว่าทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของเราเหลืออีกกี่แมตช์ และถ้าเรามุ่งหวังที่จะไปฟุตบอลโลกปี 2030 นะ อันนี้แนวคิดผมนะ อาจจะไม่ใช่แนวคิดแอนโทนีฮัดสันหรือไม่อาจจะไม่ใช่แนวคิดของสมาคมนะ ท่านต้องฟังผมให้ดีและแยกแยะประเด็นให้ออกนะครับ ถ้าเราไม่เตรียมทีมโปรตั้งแต่ต้นปีมานะ จนถึงเดือนกันยายนเนี่ย ผมเรียกว่ามันจะสายเกินไป นะครับ มันจะไม่สามารถไปฟุตบอลโลกปี 2030 ได้ด้วยเงื่อนไขของทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แมตช์เหลือน้อย การที่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แมตช์เหลือน้อยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ข้อที่หนึ่งคือ เราไม่สามารถจะดึงนักเตะที่ดีสุดมาร่วมเล่นกับทีมชาติไทยได้ในทัวร์นาเมนต์ International A Match หรืออุ่นเครื่องธรรมดาที่ท่านเรียก ถ้าเราตกรอบหรือมีปัญหา หรือเหลือทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เล่นน้อยเนี่ย มันเรียกตัวนักเตะระดับท็อปมายากครับ นี่ข้อเสียหายข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อที่สองนะ นักเตะที่อยู่ต่างชาติที่เป็นคนไทย จะไม่มีแมตช์พอ3แมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ในการสังกัดทีมชาติไทย เขาอาจจะถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอื่นๆในยุโรปก็ได้ ตัวนี้ก็สำคัญนะเขาโดนแย่งตัวไป นะครับ เพราะไม่สามารถจะเป็นทีมชาติไทยได้ก่อนคัดเลือกฟุตบอลโลก เพราะแมตช์เมเจอร์โดนทำลายทิ้งไปหมดละ และข้อที่3เซนเซอิชิเนี่ย มีฝีมือหรือมีทักษะในการพาคาชิมะแอตเลอร์ ไปชิงแชมป์สโมสรโลก นะครับ มีผลงานดีเด่นในการคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อันนี้ที่เป็นที่ประจักษ์ไม่มีใครไม่รู้ครับ ผมไม่ใช่ผมไม่รู้ ผมรู้เต็มอกและผมอาจจะรู้ก่อนคุณและอาจจะมากกว่าคุณด้วย เพราะผมพูดเรื่องอิชิมาเป็นปีแล้ว ผมสนับสนุนอิชิมาเป็นปีแล้ว นะครับ แต่ผมต้องแยกแยะระหว่างความชอบความรักความศรัทธาอิชิ กับชาติของผมกับทีมชาติของผมออกจากกัน ถ้าถึงจุดที่ผมพูดฟันธงไปแล้วตั้งแต่ต้นปีว่า อิชิไม่ดึงนักเตะนะครับที่มีโปรไฟล์ระดับโลกเข้ามาในทีมของเราตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เจอศรีลังกาเนี่ย เป็นข้อผิดพลาดร้ายแรงครับ และยิ่งกว่านั้น ทางฝ่ายเทคนิคของเราและทีมเยาวชนของเราได้ดึงเอราวันเกเรเย่และซินวาแม็กเซสมาติดทีมเยาวชนนั่นคือความผิดพลาดร้ายแรงอันดับที่2และไม่มีการปรับปรุงพัฒนามาเลยจนผมพูดว่า ถ้าเจอเติร์กถ้ายังไม่ดึงมาอีกนะ ตั้งแต่ต้นปีมาหาเติร์กเนี่ยครึ่งปีแล้ว6 เดือนแล้วที่เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์และคุณไม่ดึงนักเตะเกรด ยุโรปเข้ามาอีก มันจะสายเกินไปในที่สุดเราก็มาแพ้เติร์ก ความรู้สึกที่ผมสนับสนุนอิชิมันหายไปเรื่อยๆครับ ทั้งที่ใจก็รู้ว่า อิชิไม่มีใครแทนอิชิได้ในใจผม คนอื่นเนี่ยถ้าไปเจอทีมอย่างซาอุเจอทีมอย่างญี่ปุ่นเนี่ย จะแก้มาแก้เกมในการที่จะใช้ชั้นเชิงในการเอาชนะญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีได้เนี่ย มีอิชิคนเดียวที่พอจะทำได้ ผมก็รู้อยู่เต็มอก แต่ท่านรู้ไหมครับ เมื่อแพ้เติร์กแล้วเนี่ย ผมประกาศอย่างชัดเจนในช่องภคินชาแนลและไม่มีใครฟังผมด้วย ยอดวิวผมตกมา5 เดือน ยอดวิวผมตกมา5 เดือน ผมถามท่านตรงๆนะ ถ้าท่านต้องทำขออภัยนะผมไม่น่าพูดเรื่องนี้แต่ผมจะพูดในคลิปนี้ ถ้ายอดวิวของท่านนะตกนะ ท่านทำคลิปวันละ3คลิปวันละ9 ชั่วโมงทำคลิปคลิปละ3 ชั่วโมง ท่านมีรายได้วันละ80 บาท70 บาท ท่านจะอดทนทำเหมือนผมมา5 เดือนไหมที่ยอดวิวผมตก ผมทำเพราะผมรักบอลไทยและผมทำด้วยแทบจะทั้งน้ำตาเลยว่า ไม่มีใครเข้าใจผม ผมพยายามเตือนเหมือนว่าลูกอุกาบาตมันจะชนโลกแล้ว อิชิคุณเรียกมาเถอะคุณทำทีมโปรเถอะขอให้ นะครับดวงตาคุณนะมองเห็นจุดที่ผมพูดเรื่อง continuity 4 ข้อ แต่อิชิไม่ทำครับ อิชิยังมั่นใจในเส้นทางที่จะพัฒนาเด็กๆขึ้นติดทีมชาติชุดใหญ่ จุดนั้นผมไม่ได้บอกว่าอิชิผิดนะ ทุกคนมีจุดมุ่งมั่นแบบนี้ได้โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นถ้าเขาทำอะไรเขามุ่งมั่นเขาไม่สนใจใครเลย แต่นี่มันทีมชาติของผมครับ ต้นคลิปผมพูดอะไรครับท่านผู้ฟังที่เคารพ โค้ชนะมันเปลี่ยนได้ หาคนใหม่เข้ามาได้ แต่นักฟุตบอลที่ขาดโอกาสในช่วงชีวิตในการเป็นนักเตะอาชีพของเขาในการที่มารับใช้ชาติ มันเปลี่ยนไม่ได้ครับ เราหาเอราวัณคนที่สองไม่ได้ เราหาพีรวัตรฟินบาวคนที่สองไม่ได้ เราหาแบงค์คนที่สองไม่ได้เราหานิโก้คนที่สองไม่ได้ ทรัพยากรคำว่านักเตะไทยของเราเนี่ยมันมีจำกัด มันไม่สามารถจะไปซื้อจากสโมสรไหนประเทศไหนมาทดแทนได้ครับ มันมีโดยสายเลือดคำว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยอ่ะ ซึ่งมัน fix และหาทดแทนไม่ได้ยิ่งกว่าการหาโค้ชครับ คุณจำคำพูดผมคำนี้ให้ดีนะครับ ถ้าหมดอายุการใช้งานคือจบไปเลยและฟุตบอลโลกที่เราปรารถนาที่จะไปคือ 2030 ซึ่งมีเวลาเตรียมทีม 4-5 ปีทำไมจะไม่ทัน แต่ทำไมเราไม่เตรียมและอย่ามาตำหนิว่าอายุน้อยนักเตะเหล่านี้ไม่ได้อายุน้อยครับ นี่คือรุ่นของเขาที่จะไปฟุตบอลโลกแต่อิชิไม่ทำ ผมพูดชัดเจนนะ ผมพูดมา 3-4 เดือน 5 เดือนแล้วว่า ถ้าคิงคัพยังไม่ทำทีมโปรมันจะสายเกินไป คิงคัพก็ไม่ทำครับ คิงคัพก็ยังไม่ทำ เจอไต้หวันก็ยังไม่ทำ สรุปแล้วผมมีข้อสรุปบางอย่างนะว่า สรุปแล้วอิชิ รวบการพัฒนาข้อที่2ในคอร์เทนิตี้มาไว้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ เอาไว้แต่ก้อนเดียวกัน ผมเลยมีบทสรุปว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเราไม่มีครับ เรามีแต่ทีมสมัครเล่นพัฒนาในชุดใหญ่ และผมก็พูดถึงเรื่องนิโก้เขาประกาศตลอดว่าเขาจะไปบอลโลกพาทีมชาติไทยไปบอลโลก ผมสงสารนิโก้ ผมรู้สึกว่ามันสิ้นหวัง นะครับ โค้ชนะหาใหม่ได้ครับ แต่นักเตะเราหาใหม่ไม่ได้ ทีมชาติเราตกรอบฟุตบอลโลก มันหายนะกันทั้งชาติครับ แต่โค้ชเนี่ยออกไปเขายังหาทีมใหม่ได้ แต่ทีมชาติไทยเราหานักเตะ ที่เป็นเชื้อสายไทยในช่วงอายุในช่วงเวลาของเขา มาทดแทนไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมเข้าใจนะว่าหลายๆคนคิดว่าตัวเองลึกซึ้งนะ เกี่ยวกับมองว่า โค้ชอิชิเนี่ยเขามี ผมจะบอกให้นะไอ้ที่พูดบอกว่าโค้ชอิชิสามารถพาทีมชาติไทยไประดับสากลได้ดีกว่าโค้ชคนอื่นนะ ผมคิดว่าผมพูดก่อนคุณมาเป็นปีเลยนะ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับเรื่องนี้ผมพูดก่อนคุณมาเป็นปี เผลอๆคุณจะมาฟังผมพูด เอาง่ายๆนะถ้าผมพูดถ้าเกิดว่าปีที่แล้วเดือนมีนาคมผมบอกว่า ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ โค้ชอิชิถึงแม้ว่าจะทำทีมเสมอนะ แต่โค้ชอิชิมีวิธีคิดแท็กติกที่ละเอียด และโค้ชอิชิเนี่ย เอานมเปรี้ยวนะ เอาหนังสือการ์ตูนผู้ผลิตนมเปรี้ยวยาคู ไปให้โค้ชในห้องเรียน Pro License ดู ถ้าท่านจำได้ผมพูดเรื่องนี้นะ แสดงว่าโค้ชอิชิเนี่ยมองถึงรากถึงแก่นจริงๆและโค้ชอิชิเป็นคนที่ นะครับไม่โกง ซื่อสัตย์ขยันตั้งใจทำงาน และที่สำคัญเขาเคยพาคาชิมะแอนท์เลอร์ไปชิงแชมป์สโมสรโลกเจอทีมระดับโลกมาแล้ว และมีการแก้เกมมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วคนคนนี้แหละ จะพาทีมชาติไทยเราสามารถขึ้นไปเล่นในระดับฟุตบอลโลกได้ และไม่มีใครในประเทศนี้เลยโค้ชทุกคน หรือนะครับโค้ชคนอื่นที่จะเข้ามาทดแทนอิชิได้ ผมเคยพูดแบบนี้นะเมื่อปีที่แล้ว ในขณะที่คนอื่นช่องอื่นหรือคนอื่นเนี่ย นะครับ ยังนั่งเอากำปั้นยัดปากอยู่เลย คิดไม่ออกด้วยซ้ำไป แต่ท่านรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอาจจะมีเพื่อนเขา นะครับหรืออาจจะมีกูรูฟุตบอล หรือใครก็ตามแต่มาฟังผมในรายการผมแว่วๆเข้าหูเสร็จแล้วก็ไปพูดกัน พอพูดกันนะวันนี้เขาจับเอาคำพูดตัวนี้แหละมาพูดตอนเนี้ย แล้วบางคนมาประมาทผมว่าคุณภคินคุณไม่รู้เรื่องหรอกว่าโค้ชอิชิเป็นยังไง ผมอยากจะบอกนะผมรู้ตั้งแต่ก่อนคุณปฏิสนธิเลย คุณปฏิอาจจะเป็นเชื้อของผมก็ได้ที่คุณปฏิสนธิขึ้นมาเนี่ย จริงๆครับ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ อย่าประมาทผมแบบนั้น แต่คุณเคยเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอย่างลึกซึ้งไหม วันนี้นะ ผมดูคอมเมนต์แล้วผมปลื้มปิติดีใจครับ ที่มีเพื่อนหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าผมพูดอะไร ก็ลองดูสิครับ ทำ YouTube ได้วันละ70 บาท80 บาทมา5 เดือนแล้ว ถ้าคนไม่รักทีมชาติจะทำทำไมทำไมผมไม่เล่นตามกระแส เพื่อให้ผมมีตังค์เนี่ย นะที่จะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วย ครอบครัวผมก็มีนะ ผมสู้มาทุกวันนี้นะ ผมยืนหยัดในหลักการของผมเนี่ย ด้วยความก้ำกลืนนะ เป็นไข้ผมก็ทำคลิป เพื่ออะไรครับ เพื่อสิ่งที่มันดีขึ้นและยืนหยัดก่อนที่กระแสที่มันเป็นกระแสใหญ่มันจะกลบสิ่งที่มันถูกต้องไปทั้งหมด Quaternity 4 ข้อ ถ้าคุณไม่แยกทีมโปรออกจากการพัฒนาเนี่ยจบครับ ไปฟุตบอลโลกไม่ได้ นักฟุตบอลทีมชาติเนี่ยสำคัญกว่าโค้ชครับ โมริยสุ ในสายตาแฟนบอลญี่ปุ่น คือโค้ชห่วยๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง โค้ชทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยคือโค้ชห่วยๆคนหนึ่งเท่านั้นเองนะ แต่โมริยสุเขาเดินตามวิธีการโค้ชอย่างมืออาชีพ และไปตามแผนของโปรเจกต์ DNA ของญี่ปุ่น คือโค้ชเขาอยู่ใต้ธรรมนูญฟุตบอล เขาไม่ได้ใช้อีโก้ส่วนตัวในการทำทีมอ่ะ นี่คือทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งเอาชนะบราซิลไปได้เมื่อกี้เนี่ย คุณกรุณาฟังผมและมองสิ่งที่ผมมอง อย่ามีอคติกับผมนะ อย่าคิดว่าระบบโค้ชทำไมผมจะไม่รู้ นะครับ ทำไมผมจะไม่รู้เรื่องระบบโค้ชและตอนนี้นะประเทศไทยเราเนี่ยบ้าคลั่งอย่างหนึ่ง ก็คือการบ้าคลั่งอยากแสดงตัวว่าตัวเองรู้เรื่องฟุตบอลในลักษณะแท็กติก เราจึงยกย่องเชิดชูโค้ช โค้ชที่จริงอยู่เพียงข้อที่3 Quaternity ข้อนี้เท่านั้นเองครับ อยู่ในข้อที่3ครับผลิตโค้ชให้เพียงพอมีทัศนคติถูกต้อง และให้ passion กับเด็กให้ตรง มีอยู่แค่นั้นครับหน้าที่โค้ชนะ อิชิอิไม่ใช่ผู้เขียนธรรมนูญฟุตบอล อิชิไม่เคยแต่งตำรา Thailand Way นะครับใน 2025 ถ้าอิชิแต่งตำรา Thailand Way ขึ้นมาประดับวงการนะตุ้มลงอะ มาดามแป้งผมคืออิชิผมขอ20 ล้านบาทผมจะเขียน นะครับ Thailand Way ให้สมาคมเป็นธรรมนูญฟุตบอลและผมจะทำแบบนี้คุณโอเคไหม ถ้าอิชิทำแบบนี้ ผมจะไม่พูดสักคำถ้าทำได้จริงและ มีโปรเจกต์ที่มองเห็นได้จริง แต่ผมเนี่ยมีครับ ธรรมนูญฟุตบอลเนี่ยของผมนี่มันมี แต่อิชิทำหน้าที่โค้ช แต่ในบริบทของอิชิกลับทำหน้าที่ ยิ่งใหญ่กว่าท่านนะครับนายกสมาคมยิ่งใหญ่กว่าวงการฟุตบอลไทย คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรวมศูนย์อยู่คนเดียว และยังมีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนมาพูดว่า ถ้าอิชิพลาดหรือล้มเหลวเขาก็รับผิดชอบ ถ้าอิชิจะรับผิดชอบนะอิชิต้องคืนเงินเดือนทั้งหมดที่เคยรับไปให้กับสมาคมสิครับ คุณกล้าเดิมพันไหม ถ้าไม่ได้ไปบอลโลกอะ กล้าเดิมพันไหมครับ และทีนี้นะครับ การปลดอิชิออกเนี่ย ผมไม่ได้พูดสักคำว่าอิชิเซนเซนี่ไม่เก่งไม่ดี แต่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ว่า นักฟุตบอลสโมสรเนี่ยแน่นอนครับ ซื้อหาที่ไหนมาก็ได้ถ้ามีตังค์นะ โค้ชเนี่ย นะครับสามารถเก่งกว่าท่านประธานสโมสรได้ ไม่เป็นไรครับ บาร์เซโลนานะลิเวอร์พูล ในลีกเอิงก็มีมาร์เซย์ นะครับหรือบุนเดสลีกาก็มีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โค้ชสามารถ เก่งกว่าประธานสโมสร ได้ นะครับ แต่ละสโมสรไม่เหมือนกัน นักเตะ นะครับโค้ชเอาแบบนี้ squad นี้ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วแต่นโยบายของโค้ช แต่ทีมชาติไม่ใช่ครับ เอราวันกาดิเย่เกิดในชาติเดียวครับ ที่จะมีคุณแม่เป็นคนไทยแบบนี้ เอราวันกาดิเย่ นะครับนิโคลัสมิเกลสัน มีช่วงเวลาที่จะไปบอลโลกได้เพียง2สมัยครับอย่างมาก ไม่เกิน3สมัยถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆชีวิตทั้งชีวิตเขามีอยู่แค่นั้นครับ แต่โค้ชเราเปลี่ยนได้ เอาเรื่องนี้ไปขบคิดให้ดีแล้วท่านจะรู้คำตอบในสิ่งที่ผมพูดนะ คิดเรื่องนี้กลับไปกลับมาครับนักเตะทีมชาติไม่เหมือนนักเตะสโมสร เกิดเพียงชาติเดียวได้เป็นคนไทยเพียงชาติเดียวครับ แต่โค้ชเราเปลี่ยนได้ ท่านเอาเรื่องนี้ไปขบคิดให้ดีแล้วท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร